มันคือที่ของพี่
สบายดี สบายดีพี่น้องฟ้าหากินข้าวเที่ยงยาบ่นี่
จ้า
สวัสดีป้าลุง
สบายดี สบายดีป่ะลุง สบายดีพี่น้อง อ่ะสบายดี
มาใส่นี่น้องน้ำพี่น้องแล้วก็มาหาหอมแก้มน้องเหนือมื้อน่ะบ่ได้หอมบ่ยอม
เอามาห้อมสุดดีพี่
ห่วย
พอดีเพิ่นตื่นพอดีเนาะ
นี่ดีหั่นแหละ
ตื่นทั่วนี่ทั่ว
บ่ได้ยอมและมื้อนะ มื้อน่ะบ่ได้หอม
นอนซื่อๆติ
อืม
เลยบ่จะกวนเพิ่นบ่
คือมีผม
มื้อนี้เจอกวนแล้วมื้อนี้เนาะ
แม่ ผมหงอกเจ้า
มาอยู่ข้างก็ได้
เพิ่นก็เด้อเอาหลักฐานการโอนให้เจ๊เบิ่งก่อนเดี๋ยวบ่เชื่อ
บ่เป็นหยังดอกคะแนนว่าได้บินก็สิไปเอา
สิไปหาเจ้านะ
ช่างช่าง
ตัวนี้ได้เจ๊
สติ๊ก สติ๊ก
เนี่ย1,179
อืม
โอนมื้อเฮาก็หาก็โอนมื้อนี้เด้อวันที่25 ที่เราโอนมาบางเที่ยง
พัน โอ้ เออ 1,179ใส่นี้ ให้ค่าบัญชีก็ไปตะกี้นี่แหละ 300อ่ะ
อุ้ย อุ้ย 179ทอนอยู่
1,200บ่ต้องทอน
โอ้ย
บ่ต้องทอน
พ่อหนูนะ
1,200ไปเบิ่งดูล่ะไปเบิ่งกล่องดูหันมาดู สายลูกเอ้าคือยับลงฮอดพูดละบาดนี่ตะกี้ยังอยู่พุ่น
มันถอยลงแล้วบัด
อยากให้เอาลูก เหือแตกเหือแตนบ่ลูกบ่ หน้าบ่ในแพ้นี่นะ
แค่ผูกนั่ง
เอาจิกดุยเอาจิกดุยเอาจิกดุย สวัสดีพี่น้อง มามามาให้ทาอุ้มกัน นี่ดีใจแล้วดีใจดีใจ ดึงดึงดึง เออเสียงหัวนะ แขวปองแล้วดาว แขวปองอะลูกมึงน่ะ
ทอน20 บาทเด้อ
ให้เฮา
โอ้ยบอกว่าบ่ต้องทอน
ต้องเอาดอกเจ้านะบอกว่าบ่ต้อง
มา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 เดี๋ยวมันสิเฮีย
เอาเจ้าว่าบ่ต้องทอน
หัวสะอีกสะอ้อโอ้ย
เฮ็ด เฮ็ด
ดึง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 
เสียงสุดท้ายแล้ว
ดึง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 โอ้ยอย่าหิมเลยหำ สั่งมันเด็ก
เสียงหัวเพิ่นน่ะ
เอาลงตีนนี่
ป้าทุบ ต้มผู้กูเทพแท้บางครั้งถึงเทิงกู
ใส่
เทิงราคากู
เอาดิดิ
กูแท้ที่ผ้ามันน่ะที่ห่อตู้น่ะ
ปลามันมาข้างกูได้ล่มน่ะ
โอ้ยเธอเดินกินเอาเคียวมาให้ลูกเลยแม่
นี่
ซักให้มันใหม่เลยค่ะ
มันเห็นค่ะ
เดี๋ยวจะเอาลงมานะ
แหบ
เดี๋ยวลงหัวคุดตกเสียงเลย
ไอ้ทุบไปหมดเลย
เพิ่นก็ว่าอยู่ว่าแต่ว่าที่บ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 ่ได้บ่แม่นนะ เอาไปสาวน้ำมันต้อยเอาทำให้มันต้องญี่ปุ่น
เสร็จลูกเสร็จมันเย็น
เจ็บขานะ
มันหอนลูกมันหอนเสร็จ เอาก่อนนะลูกก่อนนะ
เอาไปห่อตู้ไว้น่ะเนาะ ไอ้ เอ้ย
อะดิ้ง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 
ยังมันห่างอยู่บ่มี
ว่าบายแล้วจอม
ไกลไปแล้ว
เอาขึ้นทางอันนี้สบอง
เบิด
ป้า
มาแห้งแล้วมันบอเตียงไปบุ้ม
มันมาเฮิงแล้ว
เติมแต่บางครั้งมันอยู่แล้วนี่ฮะเอาผมพกคัน
เออ
ใกล้จะบุกไปแล้วผมแล้วคน
บอกบังคับเกือบล่มหกกุดเอาไปบ่ลูก ฮะ เออ เกือบล่มหกกุดเอาบังคับไปบ่ เออเออ
มันก็ตั้งเขาเพื่อผลิตว่า
เอาเต่าไปก่อน
อะไรไม่ปุ๊บ
เป็นยาป่า
แต่จะอาปากก็หอมเพิ่นนะ
มันยักษ์แยงแห้งบ่
ลมก็ได้ลมฮ้อน บ่แม่นลมเย็น
โลกมาที่ใด
ของฮ้อนปึด
โลกมาใดเข้าใจที่จะขาด
โอ้ย โอ้ยน่ะ เชียงเลยเหรอนะ
คืออ่ะ
อ่ะเช็ดลูกเช็ดมันหอนเช็ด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  หอนแห้งเขาจะเอาแพร่ทมมาดูว่า
ให้ทุ่มไป
อุ้ย
ดูอายมา
หนาเย็นแต่แพร่กันได้ อ่ะก่อนอ่ะลูกก่อนอ่ะ มามือเดี๋ยวบ่ได้หอม มามือเดี๋ยวบ่ได้หอม
ด้วย
นี่ มันเป็นอะไร นี่ดี บ่ได้หอมมือน่ะนะ มือเดียวสมใจ อันดีก็ดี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  มันกัน เออมันกัน
โอ้ย
อ่ะอุ้มมาละ อุ้มมาหน่อยยับมาพี่ยับเข้ามา
เนาะ
อ่ะอุ้มมา
อันนั้นของหมอกเลย
อุ้มนางอุ้มนาง
เพิ่นบ่อยู่นั่น
น้องเข่าว่าแห้งเลย หัวน้องถึงไหน
อาจอย
อาจอย เฮ้ย เอามากันนะ กูไม่
โอ้ย
เดี๋ยวดาวกูไม่ได้เห็นยังกับหัว
เยี่ยมอยู่
กัดก่อน
จากเดือนละแขวโป่งนะบ่
น่าก็ได้4 เดือนเถอะ
สองเหล่มอุ้ยตายแหละ
ลูกไปเลย
พังตื่นแต่บ่สู
พี่
ก็ไอพี่กระตื้นละซ้ำนี่นะ
มาคุดเจ้า พี่ มาให้ไปว่ากัน มันกลัวแล้วไปคุดบ่ว่า กลัวอยู่ดอก
ถึงดูออกซองเหล่มเลย
อืมอ๋อพ่น
คนพูดเกินบ่ได้
พ่นต้องเหล็กเลย
เอ้ยเอ้ยยังนี่สุขติดเอาบ่อันนี้นะ เขาติดเอาอุ้ย
อุ้ย
ไม่ยังนะสู
กินนม
โอ้ยตายบ้านนี่สูกินนมอิ่มๆพม่าหย่อง เพื่อมาถึงหนากู
อ่า
กูกำลังสิฮะน้ำเอามา
เอาผาเจ็บ
อ้าวเพิ่น
มันยอง
ไปหยองมันติมันอิ่ม
ถึงหย่องแล้วโดนลงโทษซะ
อิ่ม ไอ้กินไหมกินไหม
เอื้อเอาเพิ่นบ่หา
เดี๋ยวเบิดเลย เบิดเลยกินไหมจ๊ะ
มาไปล้างมือลูก
ไปละไป
ไปล้างมือ
ถือ
ดิ่งเจ๊ดิ่งดิ่งอะเจ๊ดิ่งดิ่งเจ๊ดิ่งดิ่ง หัวลายเลยเกี้ยออกซ้ำบ่
เออคันกินละโยกเพิ่นเลยนี่
ไม่ใช่อะไรน้ำนะอันนั้นนะ
ตีบ่ได้
เช็ดเสือนี่
ตีแห้งบ่ได้คันกินเนี่ย
เต็มเทขึ้นไหมจ๊ะ
มันจะอ้วกก่อน
พายุออกบ่ได้ปานใด ดิ่งแห้งเลยอย่านะบ่ลูกบ่
อ้วกเลย ชิงก็บ่ได้
สิงกับบ่ได้
บ่ได้ได้เพิ่นกินอีก
ห้องแนวพุ่งสั่นสั่น
อืม มีแต่เอาหนังตบหลังแปะแปะเออเออ
เห็นบ่เห็นบ่
แปะแปะแปะ
เออ
ตบแห้ง
โอ้ยหัวแล้วว่าตบก็ได้ ยิกเจ็บไปเด้อน้อยๆนี่มันยุ่ม
ตบหลังมัน
เรื่องดูแข่งนะ
ป้าบัดลมบ่มาไปแห่งกระหอน
แข่งมันคือสั่นค่ะแค่น่ะแข่งเพิ่นน่ะ แข่งก็ได้
คืบหนึ่ง
โอ้ย ดิ้งดิ้งดิ้งอะดิ้ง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 
อันนี้เลยเลย เอาเต่าหาย
มักง้อยเต่าง้อยเอิกเพิ่น
มันตัดผมบ่
ตาแล้วเลย
โอ
ตัดแต่มือวันใดเนาะมันดำมือมาแล้วเด้ฮะ
้ ป้าที่จะมาหอนได้นะ
มันคือ
เต่าหาย
บัดลมบ่มากันเนาะ
เจ้าเน
มันลมมากอะ
ย เอาเจ้าเนย
จักเท่าไรเกาะจักองศา
ป้าวันที่เท่าไรวันนี้นะ
เจ้าหา
เขาว่าสเก็ตในแห่งซิเต็ก ใส่เสื้อป่องนั่นให้คนนะ เอาตายลูกกูสู้สู้
อ่ะนั่งลงเลย
เอาถอดเอา ถอดเอา
นั่งลง
ยังเต็มเลยดำดำบ้าน
ขี้เนาะ เห็ดกูดุยอยู่เนาะอาซู เห็ดกูดุยคือบ่งกะเล่นนี่ แล้ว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 จักทางเลย
ยัง อักสิใส่ ก็หักเสื่อมแล้ว เป็นยังไง
มึงก็กินหลายจนทดน้ำเนาะ
เบิดเต้าหนึ่งบ่ มันไห้เด้มันอยากมันลิ้นเข้ากู
แต่เธอสิอยากอีกเด้อนำเด้อ
อย่าพลิกอย่าความแล้ว เอาความแล้ว
เอาม้อนออก
มาสิไปออกข้างนอกได้ได
หอยมูน
พลิกไปพลิกมาแล้วก็ลบขึ้น
ว้าวที่ตายแหละพี่น้องเอ้ย เอาฮอดเป็นวูดวูด
เอาเฮ็ด
เอาสิไปเลยซัว
ไปแล้ว
หมอยมันสิตกเสือน่ะร้อย
เอาอย่าไปอีก
อ่ะความไม่ลูกความไม่
เอาไปบัดนี้
ไปดอก เอาเฮ็ดบ่
ตีซีเทียแหละ
เอามันกันนะ เอามันกันนะ เอามันกันนะเอามันกันนะ เอามันกันนะ
มันดูตีนน่ะบ่ได้อยู่ซื่อๆ
เอามันกันนะเอามันกันนะ เอามันกันนะ เอามันกันนะ ให้น้องจับมึงดู ดอกโอ้ยพ่อแม่มันหาเฮ็ดเป็นดุหลายเนาะไปซื้อเฮ็ดมาให้ลูกเล่น หายแล้วนะ หายแล้ว ห้องกินเลยผัดอัน
แม่มันสิแส่บ่
กินแล้วผัดมะยองผัดเยี่ยออกเบิด
แส่มันอยู่
หิวแล้วนะหิวแล้ว บ่เบิ่งอีหยังในตาเลยบ่ฮะ
อ้าขาสั่นเอา
น้องลูกมันสิขาวตาเลย
น่ะมึงดู
เออเออเออเขาสิเอามาให้เลยเอากอดเอาแพ้นี่ อุ้ยหอนวูดๆเฉพาะบางเนื้อจังดำขาวดำขาว
อืม
โอ้ย
ตัดคือ
เออ อ่ะเซ็ตลูกเซ็ตเซ็ตเซ็ตมันหอนนี่ เซ็ตเซ็ตเซ็ต
นี่เช็ดในนี่น้
เขาอยู่
ไปหน่อยเด้อ
เขาอยู่น้ำแพ้
อยู่น้ำแพ บางเซ็ตท้องลูกเซ็ตท้อง
ตาด้วยนะรับตา
เซ็ตท้องเซ็ตท้อง นี่
เอาไว้หัน
หยุมหยุม หิวหิว
อยู่แล้ว
โอ้ย
หันใจใหญ่
ใครแต่น้ำนมแม่มันลายเนาะ
เรื่องนะ
น้ำนมออกลายอยู่บ่หรือจังใด
มันปั๊มในซองบ่ อ่ะคืออะลุอะลุกติ้ง
น้ำนม น้ำนมแม่มันหวาน
ติ้งซะอะลุกอะติ้งติ้งซะ อะลุกซะลุกซะ
เออเสื่อมได้บ่ซองเลยแต่พอละใส่
แห้ง อะลุกซะจะก็จะกินเย็น
เดี๋ยวจะลงไปเบิ่งพี่น้องพอไก่ทอง
ก่อน กินเด้อยากกินเด้
กี้นี่คือข้อเกลือวันห้า
กำลังใส่ล่างประตู
ก็ใช่ฮักเลย
ออกมาใส่นี่น้องน้ำนะพี่น้องมาหอมแก้มน้องเหนือเนาะมามื้อน่ะบ่ได้หอมบ่ยอมพี่น้อง
โอ้ยแต่เก่ามันคือได้ อันนี้มันอยากคือข้อมันค่ะ มาห้องมันอิ่มเลย
มาหอมเพราะว่าตอนเพิ่นอิ่มเนาะ ก็เอี้ยออกไปแล้ว
เพิ่นบกเลยติบัดนี้หายเลยยิ้มอิ่มอีกแล้ว
ผัดบกอีละบาดนี่หายอีกแล้ว
แอลแอลอีกแล้ว
เจ็ดหลัง
เอาเทล้างมึงดูฮะ
โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเกิดมาช่วงฮ้อนแต่ฮะเว้ย
อนุสิทธิ์ละว่าน้ำ บ่น้ำ ฮะ อยู่มีไส้คนส่ง มีไส้ บัตรเขาส่งบินมามันก็
อะตะอาติงนะ
อ๋ออัน มีไส้มันบ่ได้ง่ายแล้วมันยังอยู่หม้องเก่าบ่
อ้ายหัวเจ็ดหัวเพิ่นแน่เฮ้ย
ตาย
มาเพิ่นแน่เพิ่นโอ้ยฮ้อนเนาะเกิดมาก็ฮ้อนครับ
เกิดมา <laughs> เกิดมาปรับหอน
เนาะลวกกระดอกปีแรกคือบ่ปานนี้คือว่า
เออ
บ่หาม อันเป็น
เอา กระสู
ฮะ
ก็ยังว่าอีดำมันว่าเกิดมา50กว่าปีนั่นบ่เคยพ้อก็สิพ้อในความร้อนนะ
ไผจะเคยพ้อปานนี้บ่
นานยายจ้อยก็ยังเว้าพี่น้องเอ้ย
อันหากตอนนั้นมืดน่ะเห็นอยู่ตะกี้แต่ยังน้อยน่ะ
ผู้
เห็น
แบบนี้บ่หรือว่าแต่ มันมืดนะ
เรื่องเบิดทั้งผ้าน่ะมืดเบิด
อันกลางเว้นคือกลางคืน
กลางเว้นจนบ่เห็นหุ่ง้
โอ เคยเห็นบ่เจ้านะ
เคยเห็น
เออ บ่แล้วหึงบ่มันไหม้ออกมาน่ะ
ตั้งปี 10 ปลายปีนี่เฮ้ยเฮิงเติบไปแล้วจังไม้
แบบคล้ายๆอิหยังเกาะชุอิหยังปลาคาอิหยังเกาะ
จะเขาบอกไว้ว่าจังได
ทางบ้านเฮาก็คือตะเวนถือกรุ๊ปเนาะ อิหยังสรุปปลาคาอิหยังเอิ้นบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
เหลือง รู้ที่
เออสู่เฮาทันเกิดได้เนาะ
มืดเลย ที่หูท่านเกิดดอก
ปาทิ้ง
มาพลังมันก็เทแล้วเนาะมันเกิดอะไรเลียกันเลย
เอ้ยก็เห็นนั่นแหละ ผ่านมาปีนี้ผ่านมาเป็นแนวนี้เนาะ
นั่นเอ้ย
บ่ต้องซื้อน้ำมันเด้อสิทอดไข่นะน้ำเอ้ย ไปทอดใส่แดดนี่
ต้มไข่แดงสิชุบเนาะ
<laughs> เฮาว่าเป็นยางบักตูมบ่สุ
เนาะ
บ่สุกกะ
เอาคนน้อยบ่นี่เอาคนน้อยบ่นี่
แล้วคือบ่ขึ้นมากินนมนะ
น้องอยากนำ
เอามึงเอาสองคนพี่น้องยองแยงยองแยงอยู่ในแดดนะเอาบ่ลงไปไก่ดอกกันเนี่ยนะพี่น้อง แดดอลิอลอนี่ คือไก่สิแล้วเลยแหละคือ
เช็ดมือเช็ดมือ
เพิ่นขุดร่องมาแล้วเด้
ได้ประตูสองอันนั้นแล้วก็มาเฮ็ดลูกติ่งคันไดพี่น้องแล้วก็เฮ็ดระแนงเฮือนเนาะระแนงทางเทิงแล้วก็ลูกติ่งคันไดพี่น้อง
อันดึงเด้คนหน่อยเด้ตึงเด้คนหน่อยเด้ก็มือยัง ดัง อาทิตย์ ตาติงดะติงดังติงดัง
จักเท่าไรก็หมอดาวเว้านะ
ฮะ
อันแนวกวบห้องแอร์นะบ่น้ำ
ออกแล้ว
เท่าไรก็ซื่อๆแนวกวบห้องแอร์นะ
ออกแล้ว
ปันลมส่องลมมันดูดอากาศนะ
มีเถอะ
โอ้
ก็ถือสองอัน
มื้อนี้ขึ้นไปซื้อมื้อนี้นะเบิด6,000 บาท
อีกแบบได้
ทั้งดอกไผ่ทั้งแนวนี่แหละ
ต่อไปตอนนี้
ดอกไผ่ม่นๆใหญ่ไปนี่แหละ เบิด6,000 บาทแต่ว่าบ่ทันซื้อครบเด้อค่ะ
ได้จักดอก
ซื้อยายใส่เอามา4-5ดอกเท่านั้น
<laughs> ลังไง
รวมเบิดนะ11ดอกหรือ10ดอกนี่แหละ
เออ ยังเด้
บ่ได้ซื้อมาครบซ้ำ
แอวแอวหามา
อ้าย
เปิดอ่ะ
เก็บผ้าเพียงนี้พี่น้อง
วางไว้ก่อน
ลมพัดลมฮ้อน
มาอยู่ไปยิงยิง
ออกฮ้อนวืนๆ
แม่เนาะของมันกินนมบ่
อ่าจ้ะ ไปยุ่มปากมันใหญ่
เฮ้ย
เอาวางลงวางลง
ไปไปจับคนนั้น
เออเอาปูให้น้องดีๆลูก
ไปลงในนั้น ว่ามันยุ่มผมไม่เท่าเลย
กินกับบ่ย่องให้มันเอียดออกบาดนี้
ก็ละสิ
เสียดายนม
เต็มที่เลยอ่ะให้กิน
เต็มที่ล่ะ เออตีนสีตีนสีเทียน
อยากแล้วกินแล้วปกปีนมาแกงให้ก่อน
เอ หอมแล้วพอใจแล้วบัดนี้
เลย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 
หายแล้วหายแล้วโผดโผดโผด
ทุบแค่ให้มันเย็น
กินนม
เออโผดโผดโผดป้าโผดโผดโผดมึงดูโผดเอ้ยหูจักขนมซัว
จับเอง
<laughs> จับเองพี่น้อง
บัดอิ่มแล้วบัดอิ่มแล้วบ่ได้ชนได้หันป้ามือออกได้บัดอิ่มเลย
จับกินนมเองมึงดูอีร้อยเบิ่งดูน้องนะ
พัดว่าไก่มันยังว่าท่านได้จับเป็นจับสี
เฮ
หิวแห้ง
้ย
ช่วง
ไผเฮ็ดบักหามน่ะไผเฮ็ดบักหามน่ะเฮ้ย
เอ้ยจับ
เอ้ยกะบาป
ช่วง